ยามเช้า ยามเช้าที่ทาง จะไปพิชัยเนาะแต่ยังไม่ถึงพิชัยหรอก เลยค่ายมาหน่อย มากินนี่เลย เฮ้ย อยากกินบ้างไม่รู้ ยามเช้าแต่มากินสาย เมนู สปาเกตตี้คาโบนาร่า คาโบนาร่าหนึ่ง อ๋อครับ <laughs> สวัสดีครับ
สแกนมันบอกให้สแกน
ก็สั่งผ่านสั่งผ่านระบบนั่นเลยกะ ไม่รู้จะสั่งอะไรมันเยอะจริงๆเนาะ <laughs> เยอะแยะเต็มไปหมด มีมดแดง พริกเจียว
เนี่ยมันมี
เฮ้อเก็บคนเลย โอลิเวตตี สาขาพิชัย
ตังเวียดนามพี่ดูซิมันเป็นจะคือ ขนมปังเวียดนาม เนี่ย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 
ต่อโต๊ะได้นะ
ได้ต่อต่อต่อ
<laughs> ดูท่าทางน่าจะเป็นการต่อโต๊ะละ
ดูอาหารแล้วมันเต็มพี่ถอยออกไป
คนไทยมันเยอะ
<laughs> ครับ อ่าโอเคคราวนี้คราวนี้จะจะสั่งเป็น เป็นโหลก็ไม่ว่าแล้ว
เพราะว่าดูอาหารแล้วมันเต็ม ไม่ใช่คนเต็มอาหารเต็ม
<laughs> ครับ ครับขอบคุณครับ
ป๊าป๊าพอใส่น้ำพริกแล้วมันอร่อย
ใช่น้ำพริกคั่วก็มันเดิมก็อร่อยอยู่แล้วนะ
มันเป็นพริกเผาป่ะ
อืมน้ำพริกคั่ว นี่มามาอ๋อ
หมดแล้วเนาะ
ได้หมดแล้ว
วางเลย
มาลงนะ
วางมันได้วะ
ไม่มีที่วาง
อืม
จานเหรอ เอาจานนั้นของดีคะ ไว้มุมขวาพี่อ่ะ
ครับ
ทำไม่เป็น
อ่ะ อืม อร่อย เป็นยังไงอร่อยปะ
อร่อยมาก
อืม รับประกัน
มีมีทุกอย่างที่ต้องการ
ก็ รับประกันเลย อ่ะ
<laughs>